นาดลูกศิษย์อยู่ใกล้ๆยังไม่ได้เลยนะเนี่ย
อันนี้มันในนี้เหล็กไหลเงินยวงอาจารย์จำเนียน
โอ้โห
นั่น
หลวงพ่อจำเนียนศรีละเศรษโถ
รู้จักทั้งหมดนี้ก็รู้จักหมดแหละ
หลวงพ่อจำเนียนวัดท่านเสือไง
น่ารักดีเว้ยเอาก็หัวมา อย่าขนพองนะ เพียงอีมังกรหนาวเย็นตลอดไปถึงลำไส้ ไม่รวยกูเตะแล้วเดี๋ยวนี้ เป็นไงฮูบาไปถึงไหน
ถึงเท้าเลยครับ
ใบมือใบตีนยิบยิบไปแล้วบีบคอ
ครับ
<laughs> เล่นกลกับมัน เพราะมันไม่เคยเชื่ออะไร
เกิดให้ลูกเลยนะครับทำงานให้เสร็จให้เป็นหมดหนี้ให้มีที่มีทางหน่อย
โอ้ยกิเลสมึงยังอยากได้เงินได้นี่ลูก
เอาเหรอไม่เอาเลย <laughs> แต่ลูกต้องการทำงานให้ในหลวงครับ
อย่าคุยอย่าคุยพอเห็นไหมขนบอกว่าขนลุก
อีกเดี๋ยว
เล่นกับมัน
อืม
เอาอย่างนี้ครับ
โอเค
ทำไมอ่ะ นี่ หัวใจโรคหัวใจก็จะวูบเนี่ย โดนแดดแรงๆจะวูบตั้งหลายเที่ยวแล้ว อ่ะหายถ้าหายถ้าไม่หายเตะเลย
อืม
ก่อนลูกชายหน่อย
อ๋อได้ลูกชายแล้ว
เนี่ย
โอ้แสดงว่าเป็น
เออ โอ้ยดู อ่ะเดี๋ยวให้ตังค์ด้วย
ว้าวขวัญถุง
แจกแต่มึงเกิดมาขอกูแจก อะไร อย่ามาร้องไห้กูนะรุเตะเลยบอกตาตื้นลูกกูทุกคนเลย
มันเหมือนเวลาเราไปแล้วเรา ผมตั้งใจจะทำงานให้ในหลวงวันนี้มันอะไรเกิดขึ้นที่เรา
เห็นไหม น่ารักจริงๆมึงเนี่ย เอาแหวนมา ใส่แหวนไหม นี่ไหมนี่นี่
ผมไม่มีเหรียญนะลืม
นี่เดี๋ยว เฮ้ย ลูกพี่แกน บอกตาตื้นจริงมันได้เตะเลย